ก็ต้องขอสวัสดีทุกๆคนด้วยนะคะ เราแมวเบี้ยนเองค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่คลิป Let's Talk หนังและซีรีส์คลิปที่เราจะหยิบยกประเด็นที่น่าสนใจเกี่ยวกับหนังและซีรีส์มาพูดคุยกันแบบง่ายๆชิลๆหรือเปล่า ก็ไม่รู้สินะคะ เพราะว่าประเด็นที่เราอยากจะมาพูดคุยกันในคลิปนี้เนี่ย มันก็ออกจะซีเรียสอยู่พอสมควรเลยนะคะ ซึ่งนี่ก็น่าจะเป็นครั้งแรกอีกด้วยค่ะที่เราได้พบกันใน เราไม่คิดว่ามันสามารถเรียกว่ารายการได้อะนะคะ มันไม่ได้เป็นทางการขนาดนั้น เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราขอเรียกมันว่าเป็นซีรีส์หนึ่งในช่องของเราก็แล้วกัน ถ้าหากว่าเป็นหัวข้อเรื่องเกี่ยวกับมวยปล้ำนะคะ เราได้ทำออกมาหลายคลิปแล้วละค่ะ ซึ่งผลตอบรับก็ค่อนข้างจะดีนะคะ แต่ว่าสำหรับหัวข้อเรื่องเกี่ยวกับหนังและซีรีส์เนี่ย นี่ถือว่าเป็นคลิปแรกเลยทีเดียว ยังไงก็ต้องขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยก็แล้วกันนะคะเอาละค่ะทักทายกันพอหอมปากหอมคอแล้วนะคะ เพื่อไม่ให้คลิปมันเว่นเวอร์ไปมากกว่านี้เนี่ย ให้เราได้พาทุกคนเข้าสู่เนื้อหาสาระของคลิปนี้กันเลยดีกว่า กับประเด็นที่ว่าฉากเลสเบี้ยนในซีรีส์ไทย ผิดศีลธรรมอันดีจริงๆหรือผ่านประเด็นดราม่าอังคารคลุมโปงเดอะซีรีส์ตอนที่สามนะคะเรารู้นะคะว่าเราอาจจะออกมาพูดถึงเรื่องนี้ช้าไปสักหน่อย เพราะว่ากระแสดราม่าของอังคารคลุมโปงเดอะซีรีส์ตอนที่สามมันได้ซาลงไปมาก จนแทบจะไม่มีใครพูดถึงแล้วด้วยซ้ำไปนะคะ นั่นก็เป็นเพราะว่าช่วงก่อนหน้านี้ตอนที่กระแสดราม่านี้กำลังร้อนแรงมากๆ ชนิดที่ว่าเดือดปุดๆกันเลยทีเดียวนะคะเรายอมรับค่ะว่าเราลังเล เราไม่แน่ใจว่าควรจะออกมาทำคลิปพูดถึงเรื่องนี้ดีไหม เนื่องจากว่าตัวเราเองนั้นเป็นคนที่ค่อนข้างจะรักสงบนะคะ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็จะพยายามหลีกเลี่ยงไม่ไปข้องเกี่ยวกับดราม่าใดๆทั้งสิ้นนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งดราม่าที่ไม่ใช่ของตัวเราเองค่ะ คือถ้าจะให้เผือกเนี่ยก็เผือกได้นะคะ แต่ถ้าจะให้เข้าไปผสมโรงมีปากมีเสียงด้วยแล้วเนี่ยคงไม่เอาอะค่ะแต่เมื่อเราได้ลองใช้เวลาคิดใคร่ครวญให้ดีแล้วนะคะ จะบอกว่าประเด็นดราม่านี้มันไม่เกี่ยวกับตัวเราเลยแม้แต่นิด มันก็ไม่ใช่ซะทีเดียวนะคะ ในเมื่อคอนเทนต์ที่เราผลิตออกมาเป็นหลัก มันเกี่ยวกับหนังและซีรีส์เลสเบี้ยนมาโดยตลอดค่ะ เราจึงเป็นเหมือนกับคนคนหนึ่งนะคะ ที่คลุกคลีอยู่ในวงการหนังและซีรีส์เลสเบี้ยนมาระดับหนึ่ง อย่างน้อยก็ในฐานะของคนดูและผู้บริโภคค่ะเพราะฉะนั้นนะคะ มันจะไปเสียหายอะไรคะ ถ้าหากว่าเราจะขอทิ้งความคิดเห็นของเราเกี่ยวกับเรื่องนี้เอาไว้ อย่างที่เราได้บอกไปนะคะ ในฐานะของคนดูหนังและซีรีส์เลสเบี้ยนมาอย่างเข้มข้นค่ะ ทำให้ในท้ายที่สุดนะคะ เราก็ตัดสินใจที่จะทำคลิปนี้ออกมาค่ะ ส่วนใครก็ตามนะคะที่เข้ามาดูคลิปนี้ของเราเป็นคลิปแรก สามารถเข้าไปชมผลงานการรีวิวหนังและซีรีส์เลสเบี้ยนของเราได้นะคะ ในช่องของเราเลยค่ะ รายการ The Screen Addicts เราได้จัดทำเป็น playlist เอาไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ยังไงก็ขอฝากรายการของเราเอาไว้ด้วยนะคะ ขออนุญาตขายของกันนิดนึงเนาะก่อนอื่นเลยนะคะ เราต้องขอบอกเอาไว้ก่อนเลยค่ะ ว่าเราจะขอแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับประเด็นดราม่าอังคารคลุมโปง The Series ตอนที่สาม โดยที่เรายังไม่เคยดูซีรีส์เรื่องนี้ตอนที่ว่านี้เลยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เราค่อนข้างจะยุ่งๆอะค่ะ ยังหาเวลาว่างไปนั่งดูไม่ได้เลย แต่ถ้าหากว่าว่างเมื่อไหร่นะคะ เดี๋ยวเราจะตามไปดูอีกทีนึงก็แล้วกัน แต่เราแค่อยากจะบอกเอาไว้ก่อนค่ะว่าเราจะขอแสดงความคิดเห็นทั้งหมด ด้วยการพุ่งเป้าไปที่เนื้อหาของประเด็นดราม่าอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ เข้าใจตรงกันนะคะ มันไม่เหมือนกับการไม่ได้ดูหนังมาก่อนแล้วมาวิจารณ์หนังนะ เพราะว่าเราต้องการพูดถึงดราม่าเกี่ยวกับซีรีส์เรื่องนี้เท่านั้น ไม่ใช่ตัวซีรีส์โดยตรงนะคะ เราไม่ได้ต้องการจะมารีวิวซีรีส์นะเอาละค่ะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเรามาทำความรู้จักกับซีรีส์ชุดนี้สักเล็กน้อยกันก่อนก็แล้วกันนะคะ อังคารคลุมโปง The Series เป็นซีรีส์สัญชาติไทย แนวสยองขวัญ จำนวนทั้งหมด แปด ตอนด้วยกันนะคะ ออกอากาศทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า โดยที่เรื่องราวในแต่ละตอนของซีรีส์เรื่องนี้นะคะ ถูกสร้างมาจากเรื่องราวที่ถูกเล่าในรายการวิทยุ อังคารคลุมโปง จากทางสถานีวิทยุ อี เอฟ เอ็ม อีกทีหนึ่งค่ะประเด็นดราม่าที่ว่านี้นะคะ เกิดขึ้นกับอังคารคลุมโปง The Series ตอนที่สามค่ะ ซึ่งเนื้อหาในตอนนี้เนี่ยจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับคู่รักเลสเบี้ยน และในตอนนี้นะคะ ก็จะมีฉากจูบกันระหว่างผู้หญิงกับผู้หญิงอีกด้วย มันก็ไม่เห็นจะเป็นเรื่องใหญ่อะไร ถูกไหมล่ะคะ ถ้าใครที่ดูหนังและซีรีส์เลสเบี้ยนทั้งไทยและเทศมาเยอะๆแบบเราเนี่ย อะไรแบบนี้โคตรจะธรรมดาเลยนะคะแต่ว่าผู้ใหญ่บ้านเรากลับไม่คิดแบบนั้นค่ะ เพราะว่ากองเซ็นเซอร์ของช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า นะคะ ได้มีคำสั่งให้ตัดฉากที่ว่านั้นออก ในซีรีส์เวอร์ชั่นที่จะนำมาฉายผ่านทางโทรทัศน์ค่ะ แต่ความจริงแล้วนะคะ ก็มีเวอร์ชั่น uncensor ที่ไม่ได้ตัดฉากอะไรออกไปเลย ฉายย้อนหลังทาง เอ ไอ เอส Play ซึ่งใครๆจะดูก็ดูได้นะคะ แต่ว่าคำถามที่เกิดขึ้นนะคะทำไมต้องตัดฉากจูบกันของเลสเบี้ยนออกด้วย ซึ่งก็ต้องขอย้ำกันอีกทีหนึ่งนะคะ ว่าการที่ต้องตัดฉากจูบกันของเลสเบี้ยนในซีรีส์ออกเนี่ย เป็นการตัดสินใจของกองเซ็นเซอร์ช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า ไม่ใช่การตัดสินใจของผู้ผลิตซีรีส์แต่อย่างใดนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย อย่าลงประเด็นแล้วไปโทษทางผู้ผลิตเขาเลยนะคะโดยที่ทางกองเซ็นเซอร์ของช่องนี้นะคะ เขาก็ได้ให้เหตุผลที่ต้องตัดฉากจูบกันของเลสเบี้ยนออกมาแบบสั้นๆ ง่ายๆ แต่ได้ใจความนะคะ ว่า มันขัดต่อศีลธรรมอันดีค่ะ เราถึงกับ what the ในขณะที่คนดูหนังและซีรีส์เลสเบี้ยนต่างประเทศ เขาเครียดกันเรื่อง ผู้ผลิตชอบ kill off ตัวละครเลสเบี้ยน ชอบ queer baiting ความสัมพันธ์เลสเบี้ยน ชอบทำให้เรื่องราวของคู่รักเลสเบี้ยนจบแบบ bad ending คนดูหนังและซีรีส์เลสเบี้ยนไทย กลับต้องมานั่งดราม่ากันเรื่องถูกตัดฉากแสดงความรักของคู่เลสเบี้ยนเนี่ยนะ ถามจริงอ่ะ เป็นอะไรที่โคตรจะไร้สาระเลยนะคะ มันไม่ควรจะมีเรื่องแบบนี้มาให้เรานั่งดราม่าแล้วด้วยซ้ำอ่ะ นี่มันปีอะไรแล้ว สองพันยี่สิบเอ็ด หรือเปล่า ทำไมถึงยังดักดานอยู่แบบนี้นะ เพราะแบบนี้ยังไงล่ะคะ วงการหนังและซีรีส์ไทยเนี่ย มันถึงไม่ไปไหนสักที ในขณะที่วงการหนังและซีรีส์ประเทศอื่นๆ เขาไปไหนต่อไหนกันแล้ว แต่ว่าพี่ไทยเนี่ยก็ยังย่ำอยู่กับที่นะคะ วนเวียนอยู่แต่กับเรื่องตบจูบข่มขืนแล้วรักกัน ปล้ำขัดดอก แย่งผัวแย่งเมียชาวบ้าน เพราะว่ามัวแต่ห้ามไม่ให้ทำนู่นไม่ให้แตะนี่นี่แหละ ไม่ใช่กับแค่เรื่องเพศหรือว่าเรื่อง แอล จี บี ที คิว พลัส อย่างเดียวนะคะ แต่ว่ายังรวมไปถึงเรื่องของศาสนา การเมือง สถาบันอีกด้วยนะคะ มันควรจะเป็นเรื่องที่แตะต้องได้หรือเปล่าคะ มันควรจะเป็นเรื่องที่พูดถึงได้หรือเปล่าคะ อาจจะไม่ต้องพูดถึงได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดก็ได้อะค่ะ แต่มันก็ควรจะพูดถึงได้บ้าง พูดถึงได้มากกว่านี้อะค่ะ ไม่ใช่ปิดปากไม่ให้เราพูดไม่ให้เราแตะอะไรเลยอะทำไมเราถึงขาดอิสระในการแสดงออกได้มากขนาดนี้นะ แล้วใครที่เคยบอกว่าประเทศไทยคือแดนสวรรค์ของเรา แอล จี บี ที คิว พลัส เนี่ย เราอยากจะบอกว่าโคตรไม่จริงเลยนะคะ อย่าไปเชื่อคำพูดพวกนั้นเด็ดขาด โกหกพกลมทั้งเพค่ะ เพราะถ้าหากว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นสวรรค์ของเรา แอล จี บี ที คิว พลัส จริงๆนะคะ มันก็คงจะมีการแก้ไขกฎหมายให้คู่รักเพศเดียวกัน จดทะเบียนสมรสร่วมกันได้ไปนานแล้วนะคะ แล้วก็คงไม่มานั่งจุกจิกกับการเซ็นเซอร์ฉากจูบกันของเลสเบี้ยนอะไรแบบนี้หรอก ถูกไหมล่ะคะ แถมทางสถานีโทรทัศน์ที่เป็นคนตัดสินใจตัดฉากจูบกันของเลสเบี้ยนออกเนี่ย ก็ยังอ้างเหตุผล เพราะว่ามันขัดต่อศีลธรรมอันดี แบบห้วนๆอีกด้วย เราอยากจะถามจริงๆนะคะ ว่ามันผิดศีลธรรมตรงไหน ผิดเพราะว่าเป็นคู่รักเพศเดียวกันหรอ แล้วถ้าอย่างนั้นทำไมซีรีส์เกย์หรือว่าชายรักชาย ที่ช่องนี้เขาผลิตออกมาแบบมากมายถล่มทลายเนี่ย ถึงไม่โดนอะไรแบบนี้บ้าง อย่าหาว่าเราพาลเลยนะคะ ก็มันเป็นเรื่องจริงนี่นาหรือถ้ามันผิดเพราะว่าอนาจารทำไมซีรีส์เกย์ซีรีส์เลสเบี้ยนหรือว่าซีรีส์ทั่วๆไปที่ออกอากาศก่อนหน้านี้ยังมีฉากพวกนี้ได้เลย นี่เรายังไม่พูดถึงฉากที่มันแรงกว่านี้ อย่างพวกตบจูบข่มขืนอีกนะ แต่ขอไม่เอาเข้ามาเกี่ยวก็แล้วกันนะคะ เดี๋ยวมันจะหลงประเด็นไปใหญ่เอาแบบนี้ก็แล้วกันค่ะ จากการที่เราไปทำ research มานิดหน่อยนะคะ เราพบว่าก่อนหน้านั้นก็มีซีรีส์ที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับความรักและความสัมพันธ์ของเลสเบี้ยน เคยออกอากาศผ่านทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบ สิบห้า โดยที่ไม่เคยโดนกองเซ็นเซอร์ของช่อง ตัดฉากใดๆออกไปเลยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น Club Friday The Series แปด รักแท้มีหรือไม่มีจริง ตอนรักแท้หรือแค่ความหวัง ที่นำแสดงโดยปีเตอร์คอป วุ้นเส้น แล้วก็พอลล่านะคะ หรือ Club Friday The Series สิบเอ็ด รักที่ไม่ได้ออกอากาศ ตอนรักล้ำเส้น ที่แสดงนำโดยเชียร์ที่คำพรกับแอนเซเรียมนะคะ ทุกคนยังจำกันได้หรือเปล่า เราจำได้ว่าเราเคยดูทั้งสองเรื่องนี้ด้วยนะคะ แล้วทำไมอังคารคลุมโปง The Series ถึงถูกกองเซ็นเซอร์ของช่องตัดฉากจูบกันของเลสเบี้ยนออก เพราะอะไร นี่คือคำถามที่ยังไม่ได้รับคำตอบนะคะ ตกลงแล้วที่บอกว่าขัดต่อศีลธรรมอันดีเนี่ย มันผิดตรงไหนกันแน่คะ ทำไมไม่บอกมาให้ชัดเจนไปเลย ทุกวันนี้นะคะ โลกเปิดกว้างมากขึ้น โลกเดินหน้าไปไกลมากขึ้น ผู้ใหญ่หลายคนในบ้านเราก็ควรจะเริ่มปรับตัว และทำความเข้าใจได้แล้วนะคะ ว่าหญิงรักหญิงก็ได้ ชายรักชายก็ได้ ใครจะรักกับใครก็ได้นะคะ มันไม่ได้มีผลเสียอะไรอะค่ะ มันไม่ได้ทำให้มนุษย์สูญพันธุ์ซะหน่อย ความรักไม่ว่ามันจะอยู่ในรูปแบบไหน หรือว่าเกิดกับใคร ยกเว้นพวก grooming incest pedo อะนะคะ เราขอยกเว้นพวกนี้ไว้ก็แล้วกัน มันก็คือสิ่งที่สวยงามอะค่ะ เราต้องไม่ไปห้ามไม่ไปขัดขวางสิ เราต้องสนับสนุนและส่งเสริม เพื่ออะไร ก็เพื่อความเท่าเทียมกันของคนทุกคนยังไงล่ะคะ ไม่ว่าคนคนนั้นเขาจะเป็นชาย เป็นหญิง เป็นเลสเบี้ยน เป็นไบ เป็นทรานส์ หรือว่าอะไรก็ตามนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราจึงมองว่าประเด็นดราม่านี้มันเป็นอะไรที่ปัญญาอ่อนมากๆเลยล่ะค่ะ คือเราไม่ได้หมายความว่าคนที่ออกมาดราม่าเรื่องนี้ มาพูดถึงเรื่องนี้ มาเรียกร้องความยุติธรรมให้กับซีรีส์เรื่องนี้ หรือว่าผู้ผลิตซีรีส์เรื่องนี้เขาปัญญาอ่อนแต่อย่างใดนะคะ แต่เราหมายถึงว่ามันมันไม่ควรจะมีดราม่าอะไรแบบนี้เกิดขึ้นมาแล้วด้วยซ้ำอะค่ะ นึกออกไหม ถ้าหากว่าประเทศไทยของเราเป็นประเทศที่เจริญทางด้านความคิดแล้วอะค่ะ คงไม่ต้องมานั่งถกเถียงเรื่องแบบนี้กันหรอก อ๋อ แต่ลืมไปนะคะ ว่าเราเนี่ยมันเป็นประเทศกำลังด้อยพัฒนานะคะ ไม่ใช่ประเทศกำลังพัฒนานะ แต่ว่ากำลังด้อยพัฒนาค่ะซึ่งพอพูดถึงเรื่องนี้แล้วเนี่ย มันก็ผ่านทำให้หงุดหงิดขึ้นมานิดๆนะคะ ว่าทำไมประเทศเราถึงได้เป็นแบบนี้กันนะ อยากไปอยู่ต่างประเทศจัง แต่ว่าไม่มีตังค์อะทำไงดี เอาเข้าจริงแล้วนะคะ คลิปนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้มีเนื้อหาสาระอะไรมากหรอกค่ะ พอพูดไปพูดมามันก็เหมือนมานั่งบ่นระบายความในใจที่มีต่อประเด็นดราม่านี้มากกว่านะคะ ก็ดีเหมือนกันนะคะ เพราะว่าวันวันหนึ่งเนี่ยมันมีเรื่องให้เครียดตั้งเยอะแยะมากมาย ได้เอามันออกมาซะบ้างก็ดีเหมือนกันนะคะ ยังไงก็ตาม ทุกคนมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงกันบ้างคะ สามารถแชร์กันได้นะคะ คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ ถ้าไม่รังเกียจเรารออ่านคอมเมนต์ รอที่จะพูดคุยกับทุกๆคนอยู่นะคะ ก็ไม่มีอะไรแล้วล่ะค่ะสำหรับในคลิปนี้ ยังไงก็ขอฝากให้ทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆในการทำคลิปให้กับเราด้วยก็แล้วกันนะคะสำหรับคนที่อยากจะพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะคะ ก็คอมเมนต์เข้ามาที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ แล้วถ้าหากว่าสนใจอยากจะติดตามรับชมรับฟังคลิปประเภทนี้จากเราอีก ก็สามารถกดติดตามช่องของเราเอาไว้ได้เลยนะคะ เราจะพยายามทำคลิปที่มีเนื้อหาคอนเทนต์แบบนี้ออกมาให้ได้ชมกันอยู่เรื่อยๆค่ะ และสำหรับคนที่สนใจนะคะ อยากจะสนับสนุนเราโดยตรง ก็สามารถทำได้ด้วยการ donate ค่ะ ทั้งผ่านทางบัญชีธนาคารนะคะ แล้วก็ True Money Wallet ค่ะสำหรับในคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วละค่ะ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ